ก็มาแล้วครับ นี่นะครับ คือคนที่สร้างศพตายไม่ใช่ นี่คือคนนะครับ ถ้าใครพร้อมได้ไปดูละครก็ได้เลย แป๊บนึงครับ เราต้องจัดคนก่อน มีหัวอมองอัสด้วย แล้วก็พระเอกของเราคือซอมบี้นะครับ โอเค โอเค นี่พวกเรา เราจะเข้าไปหาไดโนเสาร์พวกนั้นนี่ไหม มันเยอะมากเลยนะ ใช่ มันมีกี่สายพันธุ์บ้างนะ โอเค ไม่งั้นใครจะไปก่อนล่ะ ไม่งั้นฉันขอไปก่อนแล้วกัน หัวอมองอัส โอ้ย ฉันล้ม โอเค คนนี้ไม่มีมือ สวัสดีเจ้าพวกไดโนเสาร์ คือฉันไม่อยากเอาไดโนเสาร์กระจอกกระจอกอย่างนี้นะ ฉันอยากได้เป็นไทเร็กซ์เลย ฉันจะล่าท้าผี โอเค นายจะล่าท้าผีใช่ไหม ไม่งั้นจัดให้ไปกับมือต่อยเลย โอเค ไม่ มองหน้าหาเรื่อง มองหน้าหาเรื่อง นี่ นี่ กระโดดถีบเท้า นี่ เท้าฉันหอมไหมล่ะ โอเค ไปล่าท้าผีกัน นี่พืชลองกิน งำ โอ้โห ไม่เห็นจะอร่อยเลย ไปก่อนดีกว่า ไม่ หวัดดีเจ้าไดโนเสาร์กระจอก โอเค เฮ้ย นี่เพื่อนเราไปทางนั้นแล้วเหรอเนี่ย ใช่ ไอ้พวกโง่เอ้ย ฉันมาทางนี้แล้ว สวัสดี เจ้าพวกกระจอก มาว่าเราเป็นกระจอกไงกัน เฮลมี งำ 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 งำ